BIOS Setup คือคอมพิวเตอร์ทุกตัวตัว BIOS คือ Basic Input Output เพราะฉะนั้นเราต้องกำหนดค่าให้ถูกต้องกับอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับถึงจะสามารถใช้งานได้ ปกติ BIOS Setup การเข้าไปสู่ระบบ Setup ของ BIOS นะครับเราต้องดูว่า BIOS เนี่ย การเข้าหามันจะมีคีย์ ที่ใช้สำหรับกดเพื่อเข้าหา BIOS เพื่อเข้าไป Setup BIOS นะครับส่วนมากก็คือใช้ Del นะ BIOS Award ใช้ปุ่ม Del หรือปุ่ม Delete บนตัวคีย์บอร์ดนะเพื่อเข้าไปหา แต่สำหรับพวก BIOS พวก AMI นะจะใช้ Control บวก Alternate บวก ESC นะ ส่วนของ Compact นะครับจะใช้ปุ่ม F10 นะครับ F1 ส่วนของ HP Hewlett Packard จะใช้ F2 จะมีบางของบางรุ่นนะครับใช้ Control Alt Alternate บวก S นะครับ คือ BIOS ของทุกรุ่นมันจะมีคีย์เข้าหา เพราะฉะนั้นเราจะรู้ได้ยังไงว่า มันใช้ตัวไหนเข้าหา เข้าไป setup BIOS ส่วนหนึ่งก็คือตัวหน้าจอเวลาเราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับจะโชว์รุ่น BIOS นะครับแล้วก็จะบอกวิธีที่จะเข้าหาอยู่ด้านนี้ แต่ถ้าเป็นพวกแบรนด์เนม จะอยู่ช่วงล่าง ต้องคอยสังเกตให้ดีเพราะช่วงนี้จะเร็วมาก มันจะบอกว่า press del to enter setup นะครับบางรุ่นก็จะบอกว่า press control alternate escape to enter setup บางรุ่นก็จะบอกว่า press F1 to config CMOS setup มันก็จะขึ้นโชว์อยู่ด้านล่าง ส่วนมากจะเป็นพวกแบรนด์เนมถ้าแบรนด์เนมจะอยู่ด้านล่าง นะครับแต่ถ้าเป็นพวก ที่เป็นแบรนด์ทั่วๆไปเป็นแบรนด์ตลาดก็จะอยู่ช่วงบน อันนี้ตัว BIOS ถ้าหากว่าบางรุ่นซึ่งมีการ์ด SCSI เสียบต่ออยู่ หรือพวก RAID นะครับมันก็จะมี ตัวนี้ขึ้นมาครั้งหนึ่งทันทีที่บูตเข้าระบบพ้นหน้านี้ปุ๊บมันก็จะโชว์ BIOS ซึ่งเป็นของพวกการ์ดต่างๆขึ้นมานะพวกการ์ดที่ต้องต่อกับพวกอุปกรณ์เป็นพวก storage อันนั้นจะมี BIOS ของมันอีกชุดหนึ่งสำหรับเข้าไป setup แต่ตอนนี้ก็คือจะพูดถึงเฉพาะ BIOS ของเมนบอร์ด ในเมื่อเราเข้าไปถึง นะครับการกดเข้าหาเราต้องกดให้เร็วพอ ถ้าเรากดช้าเครื่องก็จะบูตเข้าสู่ระบบปกติของ OS การเข้าไปใน BIOS Setup BIOS นะครับ ไม่ว่า Graphic User Interface จะเป็นแบบไหนก็ตาม นะครับ สิ่งที่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือความหมายของคำศัพท์ภายใน นะครับ BIOS Award ส่วนมากตัวแรกจะบอกว่า Standard BIOS Setup นะแต่ BIOS ของตัว Phoenix จะใช้คำว่า Main อันนี้คือภาษาที่ใช้คนละตัวกันแต่ความหมายเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็คือพื้นฐานเหมือนกันทันทีที่เราเข้าไปชุดนี้จะเป็นชุด control อุปกรณ์พวก IDE ทั้งหมดอุปกรณ์ประเภท Storage ตัวถัดมาก็จะเป็นพวก Advanced BIOS Setup ตัว Chipset เวลาเราเซต BIOS เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราใช้คีย์ไหนสำหรับเปลี่ยนค่า BIOS ของแต่ละรุ่น จะมี index อยู่ด้านล่างคือจะเป็นตัวบ่งชี้ว่าคือจะเป็นคีย์ช่วยเราบอกว่า ESC เท่ากับ axis arrow key เท่ากับ change value คือมันจะมีคีย์บอกอยู่ด้านล่างทั้งหมด ถ้าไม่บอกอยู่ด้านล่าง ก็จะมาบอกอยู่ด้านซีกขวาของ BIOS ซึ่งเดี๋ยวนี้ BIOS บางรุ่นมีแม้กระทั่งคำอธิบายอยู่ด้านซีกด้านขวา คือด้านซ้ายเป็นตัวคำสั่งที่เราให้เราเปลี่ยนค่าแต่ด้านขวาก็จะเป็นคำอธิบายของคำสั่งที่เราเลื่อน cursor มาไว้ตรงนั้น เวลาเราใช้งานนะครับบางครั้ง BIOS ของแต่ละรุ่นแต่ละบอร์ดนะแต่ละบริษัทผู้ผลิตใช้คีย์ในการเปลี่ยนค่าไม่เหมือนกันสิ่งที่เราต้องสังเกตก็คือส่วนที่เป็นคำสั่งพวกนี้ นะส่วนซึ่งอธิบายคำสั่งไว้ด้านล่าง ส่วนของตัว BIOS ที่เป็นของแบรนด์เนมทั้งหลายนะครับมันจะใช้ BIOS ของ Phoenix ส่วนใหญ่จะใช้ของ Phoenix จะเป็นเมนูเหมือน Windows นะครับ Main Advanced Axis Boot คือมันจะแบ่งเป็นเมนู นะครับให้เราเลื่อน cursor มาที่นี่มันก็จะโชว์รายละเอียดของมันขึ้นมาที่ด้านล่าง นะครับ ซึ่งคำสั่งพวกนี้ มันก็คือคำสั่งใน BIOS Award ซึ่งอยู่ที่ด้านซ้ายเหมือนกัน จริงๆแล้วเวลาเซต BIOS เราอย่าไปสนใจว่ามันอยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่ เราสนใจแต่เพียงว่าคำศัพท์ที่มันใช้ ความหมายของมันคืออะไร ถ้าเราสนใจว่าตำแหน่งมันอยู่ที่เท่าไหร่พอไปเจอ BIOS รุ่นอื่นซึ่งตำแหน่งมันไม่ใช่ตำแหน่งเดียวกัน มันก็จะพลาด ส่วนของตัว Advanced ตัวนี้จะเป็นการตั้งค่าภายใน นะครับซึ่งเป็นการตั้งค่าโดยละเอียด แต่โดยรวมแล้ว BIOS ทั้งหมดไม่ว่าเราจะตั้งค่าอย่างไรก็ตามแต่โดยครั้งแรกสำหรับมือใหม่ นะครับให้เข้าไปที่ Load BIOS Default นะครับ Load Default ทันทีที่ใช้ Enter ที่ Load Default ปุ๊บเครื่อง นะครับตัว BIOS จะเซตค่าของตัวเอง ไปใช้ค่ากำหนดที่สมบูรณ์ที่สุดที่ถูกตั้งค่ามาตั้งแต่แรกก็คือทุกอย่างเป็น auto หมด ซึ่งจริงๆแล้ว ถ้าเราโหลด default ตั้งแต่ครั้งแรก ถือว่าใช้ได้แต่กรณีที่ตัวฮาร์ดแวร์ภายในมีปัญหา หรือฮาร์ดแวร์ที่เราต่อเข้าไปมีปัญหาปุ๊บเราจะไม่สามารถโหลด default ได้อย่าง CPU external case เสีย นะครับ external case เสีย ทันทีที่เราโหลด default ปุ๊บ เท่ากับว่าเราได้เปิดใช้ external case ตัวเครื่องจะบูตไม่ขึ้นนะครับเราก็ต้องเข้าไปใน BIOS แล้วก็ไปปรับค่าใน Advanced เพื่อที่จะปิดตัว external case เป็น disable ศัพท์ภายในของตัว BIOS ที่เราใช้เปลี่ยนค่ามีอยู่ไม่กี่อย่าง Disable ไม่ใช้ Enable ใช้งาน แล้วก็ Auto ส่วนที่เหลือ ก็จะเป็นพวกที่เป็นค่ากำหนดอื่นนะครับคือจะเป็นชื่อ ของอุปกรณ์ จะเป็นชื่อของอุปกรณ์ที่ใส่เข้าไป หรือที่เป็นค่ากำหนด Disable มันจะมีตัวนำหน้าซึ่งเป็นชื่อของมันอยู่แล้วเป็นชื่อของอุปกรณ์นะครับซึ่งเมื่อสมัยก่อนอุปกรณ์ที่ใช้อยู่ นะครับอาจจะเป็นที่เสียบอยู่